เอาหันมาเนื้อปีน้องพี่น้องให้เด็กข้างในแน่เด็ครับนี่แน่เด็โอ้แน่นเห็ดก๋อยหนังกว้ายเห็นพี่น้องใอ้เด็กเสียงมื่อเสียงไหนเด็กหนังกว้ายเนี่ยโอ้ก็เฝ้าแล้วก็ตุ่มเปื่อยๆแต่เรอันนี้มันเห็ดถนนรัวนี่มะเขือนี่มะตองนี่เห็ดก๋อยหนังกว้ายเห็นพี่น้องนี่ใส่น้ำส้มแดงหน่อยหนึ่งก็ไอ้ซอยเจียงหอมมันใส่แล้วก็กินเลยละพี่น้อยครับข้างในเด็กหนังกว้ายก็ตุ่มเปื่อยๆแล้ว เฮเธอนนรัวแล้วมะเขือซอยเรียบร้อยอืมคำขำนะพี่นอ้อยมาเนื้อกินก๋อยหนังกวายน้าใหมโอ่เนี่ยพี่น้องเด็กข้างในเนี่ยอโอกก้กัซอยเน็ดเกือเป่งน,นัวแล้วกว็หอมเต้าหอมไผ่หอมบวัวเซ่เรียบร้อยเรียบร้อยเลยนั่นนึงก็เอาน้ำส้มแดงเซ่แล้วก็จุ๊บถือละเด็กพี่น้อยเอาน้ำส้มแดงใส่เซ่ตอนนี้ก็พอแล้วพี่ส้มกายแล้ว เดีด๋ยวหงหมขึ้นมาแล้วครับข้างในพี่น้องเดี๋ยวข้างในโอก้กเอานามตุ่มนางอันซาร่าเดี๋ยวจุบขอบกันถทาแเราข้างนเดี๋ยวอืมสรยงตึกพี่น้อง่อยนางกวาย ปี่น้องเอ้ครับข้างหน้าไอหอมหอมเต้าหอมไผ่ขึ้นมาตึงๆเนาะขัดตึกมาเน้อกินก๋วยหนังก้ายน้าหมายว่ไหน,ไหน,ไหนเลยเลียวแล้วหรอปีน้องเอ้เด็กข้างหน้าก็อนเลี้ยวไม่เล่าเลยจิ้มแม่เนื้อแม่เกลือแล้วมาเน้อกินก๋วยหนังก้ายน้าหมายว่ไหนเลยขัดตึกพี่น้องเอ้เด็กตาเจ็บตึกเสียงๆไหนเลยหนังก้ายตุ่มไปเปลือยจะสามารถตองมะเขือฮิถนุนน้ำสมแดงไตหลามเฮา ดืมอมเปล่ยนแต่ปีโน่เลยมาเนอะปิโน่เลยมาเนอ,นงงเนอกินเขาน้ำหมาโอ้ไหนเดซื้องเสียงน่ะปิน่เม็ดจะผูจกุกจริ้งผุดในเขามาเบิงก่อกินเขาน้ำหมาโอ้เนอเดยกล้วยนางกวายนี่บข้างไหนเดยไหมขักตึกอ <c oughs> ืมเนาะเจ็บตับบ้างนางกวาไม่เขื่อนซะ Nàng quá có bé gì chứ Tổng bé bé chụp ta với nó với nó nàng quá hoạt sao mà hứng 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 trong nên nhìn thấy nghe quay uhm, Ừ. con đẹp đẹp đi nói Sốm Sốm nó ăn kịp đi nó. ừ, bỏ nó bỏ. Ăn bỏ thêm coi. À

ปูเห็ดหนังหมอหนังมินมันนี่มันเห็ดก่อยแม่นกนอืมครับครับ 嗯嗯嗯嗯，来再碗饼，嗯，来夹吧。 はてかて。

นองนะคับเจ,เจ้จ้งจงไม่เคิงนึงให้มันเป็นตุงถึงข้าจ้ามัปุ <c oughs> nó là không một cái còn ăn mới ngán là xì mấy điều điều Hãy subscribe cho kênh แต่คว่าเดี๋ยวกินไม่ตึงจานเนี่ย